สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ดอกของต้นพลับพลึงนะคะพลับพลึงดอกขาวนะคะ ปีนี้นับว่าโชคดีที่สุดเลยนะคะ บ้านไร่วังพยอมปลูกพลับพลึงนี้มาประมาณ6 ปีนี้นะคะ ปีแรกซื้อมาออกดอกนะคะ ออกดอกช่อใหญ่ ปีนี้ช่อก้านสั้นนะคะ นี่ค่ะ ช่อก้านจะสั้นนิดเดียวเอง ทุกปีนี้จะช่อสูงสุดหัวยื่นมือเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือลำต้นของเขานะคะว่าสูงขนาดไหนนะคะ สุดหัวยื่นมือเลยนะคะ นี่ค่ะ จนมาถึงช่อดอกนะคะ แต่ก็ยังโชคดี เพราะว่าเขาไม่ออกดอกมา2 ปีแล้วนะคะ พลับพลึงดอกขาวเป็นยาสมุนไพรนะคะ ใช้ใบของเขานี้ เวลาเราปวด หัวเข่า ปวดตามข้อนะคะ เอาใบไปลนไฟเราก็สามารถที่จะ บรรเทาอาการปวดด้วยน้ำมัน หอมระเหยในใบของเขานะคะ ปีนี้นับว่าเป็นปีโชคดีอีกครั้งหนึ่งที่ พลับพลึงของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ดอกสีขาวได้ออกดอกนะคะ ดอกนี้มีดอกหนึ่งแล้วก็กำลังจะมีชูช่อก้านดอก นี่นะคะ ก้านดอกนี้จะยาว สวยสมบูรณ์นะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาเกือบเต็มฝ่ามือเลยนะคะ เดี๋ยวไว้ให้เขาดอกบานสะพรั่งเต็มที่นะคะ บ้านไร่วังพยอมจะพามาชมดอกนี้อีกครั้งนะคะ ส่วนวันนี้ก็เป็นที่ตื่นเต้นนะคะ ถึงจะเป็นช่อดอกสั้น เหมือนออกอย่างไม่ค่อยเต็มใจ ก็เหมือนกับคนบาง คนนะคะ ไม่เต็มใจอะไรสักอย่างหนึ่งก็ จะออกมาครึ่งๆกลางๆแบบนี้ก็ได้นะคะ วันนี้นับว่าโชคดีมากๆเพราะว่า2 ปีที่เขาไม่ออกการทำมาหากินอะไรก็ฝืดเคืองไปหมดเหมือนเป็นไม้เสี่ยงทายชนิดหนึ่งนะคะ มาปีนี้ถึงจะออกช่อสั้น ก็นับว่าคงจะดีขึ้น เพราะว่าช่อดอกนี้เริ่มยาวนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะพูด เหมือนวนไปวนมานะคะว่าจะโชคดีโชคดี แล้วก็โชคดีนะคะ เพราะความดีใจมากๆเลย เพราะเขาไม่ออกมาให้ชม2 ปีซ้อนๆเลย การทำมาหากิน ก็แย่ มาปีนี้ ฝนก็ดีนะคะ การทำมาหากินก็คงจะคล่องขึ้น นี่ค่ะ ดอกใบของเขานะคะ สูงสุดหัวยื่นมือเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชื่นชมนะคะ ดอกของเขาหอมมากๆเลยนะคะ ยิ่งเวลายามเย็นและยามเช้านะคะ จะหอมมากๆเลยนะคะ สำหรับดอกพลับพลึงนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมด้วยความดีใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ